สวัสดีค่ะวันนี้ปุ๋ยก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะ วันนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยอยากได้ทั้งสุขภาพร่างกาย อยากได้ทั้งหุ่นดีๆหุ่น firm ๆนะคะวันนี้นี่เลย ปุ๋ยมีตัวช่วยดีๆมาฝากเป็นกาแฟดำสำเร็จรูปนะคะชื่อว่า Black Coffee ตรา S Secret ตัวนี้นั่นเองค่ะ สามารถดื่มได้ทุกวันเลยด้วยทุกคนเพราะว่าตัวปุ๋ยเองต้องขอบอกก่อนเลยว่าก่อนหน้านี้เป็นคนที่ไม่ชอบดื่มกาแฟเลยเพราะว่าบางตัวเนี่ยใส่น้ำตาลเยอะมากเลยนะ แต่ว่าตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเขาไม่มีน้ำตาลเพราะว่าเขาใช้ความหวานจากธรรมชาตินั่นเองค่ะ แล้วก็ปุ๋ยดื่มแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามั่นใจในเรื่องของรูปร่างของตัวเองด้วยเพราะว่ามันไม่อ้วนแน่นอน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือประโยชน์ของกาแฟเยอะมากนะทุกคนแล้วก็ตัวนี้เขาเป็นกาแฟอาราบิก้าด้วยนะคะ ซึ่งก็บอกเลยว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่ากาแฟเนี่ยเขามีคุณประโยชน์เรื่องอะไรบ้าง แต่ตัวนี้คุณประโยชน์เยอะมากเลยทีเดียวค่ะกาแฟที่ใช้สารสกัดจากกาแฟอาราบิก้านะคะ เป็นเกรดพรีเมียมเลย และจุดเด่นของกาแฟอาราบิก้าก็คือมีกลิ่นหอมมากๆค่ะทุกคน แล้วก็มีสารกาแฟสูงทำให้เกิดความกระปรี้กระเปร่าได้ดีมากๆเลย แล้วก็มีสารคาเฟอีนต่ำแต่คุณภาพสูง และเมื่อชงไปแล้วยังให้ความเป็นเอสเปรสโซ่มีครีมมากเกือบเทียบเท่า perfect shot เลยค่ะ ที่สำคัญตัวนี้จะเข้าไปช่วยกระตุ้นการทำงานของเซลล์ผิวทำให้สุขภาพดีบำรุงข้อต่อและกระดูกค่ะใยอาหารนะคะก็จะช่วยกำจัดไขมันส่วนเกินหรือว่าควบคุมระดับไขมันและคอเลสเตอรอลในเลือดนั่นเองค่ะ เพิ่มเติมแคลเซียมให้กับร่างกายนะคะ แล้วก็ดูดซึมแล้วก็ช่วยเสริมสร้างมวลกระดูกไปในตัวด้วย นี่แหละค่ะเคล็ดลับหุ่นสวยนะคะแล้วก็สุขภาพดีไปในตัวด้วยนะคะ แล้วก็สามารถดื่มได้ทุกวันเลยทุกคนเพราะว่าตัวนี้นะคะคือไม่มีผลข้างเคียงยิ่งดื่มก็ยิ่งดีกับ Black Coffee ตรา S Secret ตัวนี้นะคะ ใครสนใจเดี๋ยวปุ๋ยจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้แล้วกันเนาะเอาเป็นว่ารีบไปหาซื้อกันนะคะ ของดีๆแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ